และตอนนี้เราก็จะมาเล่นไอเทม นะฮะ ชื่อห้องไอเทมมาโหดๆนะฮะ ก็มา มา มากดสักทีสิครับ กด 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 ไอ้ห่าดิ เออ และแล้วเราก็เริ่มเกมนะฮะ ได้ด่าน Super Jump นะครับ อาจจะ มึงมาตัดหญ้าหน้าบ้านกูอีกชิบหาย อืม เราก็ลงนะฮะ ไม่ใช่รีเวิร์สนะฮะ เป็นธรรมดา นะครับ เราก็จะมาทำการเก็บเกรดกันนะฮะ แซงกูไปทั้งสองคนเลยนะ อ้าว เล่นอย่างนี้เลย ตายแล้ว ตายแล้ว เราต้องแก้สถานการณ์นะฮะ เมื่อเราโดนอย่างนี้เราต้องทำยังไงบ้าง เล่นไอเทมเราต้องใช้หัวคิดนะฮะ มึงเก็บเกรดไปเถอะไอห่า ตอนแรกเราจะเก็บเกรดตรงใบพัดนะฮะ แต่เนื่องด้วยเกรดเราจะเต็มแล้ว เราก็ต้องเก็บนะฮะ ปล่อยไก่เอาไก่ไปกินนะฮะ น่ารักเชียว ให้ผมแซงเถอะ ป้าป้าเปิบแล้วก็เก็บ เก็บอีก เยี่ยมมากฮะ ผมจะทำการแซงเขาให้ได้นะฮะ อือหือ คนนี้เขาโหดจริงๆนะครับ เราก็จะทำการปล่อยไก่ใส่เขาไปนะฮะ แล้วก็โดนมั่ง แล้วก็เก็บไปนะฮะ thank you ฮะ บอกได้เลยฮะ Oh my god นะฮะ อ่ะ ตาแรกเราก็ชนะไปนะฮะ แต่รู้สึกรำคาญเสียงตัดหญ้าหน้าบ้านมากเลยนะ ยังอีก ยังอีก ยังไม่เลิกอีก นั่น ยิ่งพูดยิ่งไอ้เหี้ยเนี่ย ปิดประตูแป๊บ เนื่องจากเราปิดประตูแล้ว เราก็จะได้ยินเสียงตัดหญ้าน้อยลงนะฮะ ก็มา ต่อกันเลยดีกว่านะฮะ กดสิฮะ ไม่กดเตะจริงนะเฮ้ย อ่ะซองซองอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าระบบส่องไม่กดมึงเตะนะฮะ โดนกูเตะมึงไม่กดโดนกูเตะนะฮะ เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามานะฮะ มาเทมกันดีกว่านะฮะ สายเกตสายวิ่งก็เล่นไปเถอะ อ้าวมึง อืม เกือบแม่นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ด่าน จิ๊กซอว์ hard นะฮะ เราจะสังเกตว่าเห็นใบพัดหมุนติ้ว ติ้ว อยู่ข้างล่างนะฮะ ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ hard แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นจิ๊กซอว์ easy ธรรมดานะครับ อ้าว อือหือ เอางี้เลยเหรอ แม่ไม่คิดจะให้กูชนะบ้างเลยเหรอเนี่ย อ้าวสัตว์ขอบคุณฮะ อันนี้เราก็จะมาเล่น แบบสายปลอดภัยกันนะฮะ แป๊กไปสิ แป๊กไปสิ ให้กูแซงหน่อยเถอะเร็ว เฮ้ย ตอนนี้เราก็อยู่หน้ามัน เฮ้ย ไม่ใช่แซงมันทำไมเนอะนะฮะ อาจจะมี ให้กูแซงหน่อย เอาตกนะฮะ ไม่เป็นไร เล่นกับผมนี่รับรองสนุกฮะ แม่งมันอะเก่งอะไอ้ห่า เอาเกือบแล้วไหมล่ะแม่นะฮะ และอาร์มก็เดอะวินแล้วนะฮะ อ้าวขึ้นสิ นะครับ อืม